ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากหรือได้รับเงินจากคนที่คุณรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ มีโอกาสที่จะมีคนมาชวนไปทานข้าวนะคะ ไปทานข้าวนะคะ มีคนโทรมาหา มีคนมาชอบคุณนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ การเจรจาตกลงกันนะคะ ครอบครัวค่อนข้างดีอบอุ่นเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ไปทานของอร่อย มีคนมาชวนไปทานข้าวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 310 นะคะ 310 นะคะ แล้วก็ 21 นะคะ เลขค่อนข้างสวยนะคะ 310 แล้วก็ 21 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ